ข่าวด่วนครับทุกคน อีกกี่ร้อยปีจะมีศิลปินแบบอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ ขนาดบอสโจเองเนี่ยยังพูดเลยนะครับว่าเกิดมาเนี่ยทำงานมาหลายปีมากๆ เพิ่งเคยเห็นศิลปินที่ได้รับมาลัยทุกวันแบบน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ แล้วก็ไม่ได้รับมาลัยน้อยๆนะครับ แต่ละคืนเนี่ยโอ้โห บางคืนเป็นหมื่น บางคืนเป็นแสนนะครับ บางคืนเนี่ยเป็นล้านกันเลยทีเดียวสำหรับมาลัยของศิลปินที่ชื่ออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับสำหรับพ่อการชัยครับทุกคนได้โพสต์เอาไว้ครับบอกว่า เอฟ ซี พลังเงียบจากต่างแดน ท่องคาถาอุ๋งอิ๋ง ได้ดั่งใจปอง เอารางวัลมาให้น้อง หนึ่งหมื่น บาทนะครับ กลับไปนอนสบายใจขอให้เฮงเฮงรวยรวยๆนะครับนี่คือข้อความที่พ่อการชัยได้มีการโพสต์เอาไว้บน Facebook ส่วนตัวนะครับ หลังจากนั้นครับพ่อการชัยเนี่ยก็ได้นำเงินที่ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยโอนมาให้น้องไปมอบให้กับน้องด้านหลังเวทีนั่นเองครับทุกคน เหมือนที่พี่ข่าวกระแสพูดไหมครับ อีกสักกี่ร้อยปีจะมีศิลปินแบบอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคน ซึ่งน้องเนี่ยเป็นคนที่มาสร้างปรากฏการณ์จริงๆนะครับ นะโอ้โหแฟนคลับ เอฟ ซี โอนมาลัยมาให้ทุกวัน นะครับ แล้วก็เกิดปรากฏการณ์หลายอย่างมากๆครับทุกคนที่เกิดขึ้นกับเด็กผู้หญิงคนนี้ แล้วก็มาสร้างปรากฏการณ์แบบนี้ทุกคนคิดดูสิครับ หมอลำอ่ะ มียูทูบเบอร์ไปตามถ่ายทุกที่ หมอลำอ่ะมียูทูบเบอร์ที่มานั่งพูดข่าวน้องแบบนี้ทุกวัน มันมีเหรอครับทุกคนมันไม่มีนะครับ และอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสร้างรายได้ กระจายรายได้ให้กับสมาชิกในวงแทบจะทุกคนนะครับ ที่ทำยูทูบเบอร์ โอ้โหทุกคนนี่คืออย่างที่บอกนะครับว่าอีกสักกี่ร้อยปี อีกสักกี่ชาติจะมีศิลปินแบบอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเกิดขึ้นมาครับทุกคน นะครับ บุญวาสนาเนี่ย จริงๆนะแข่งเรือแข่งพายเนี่ยแข่งได้ แต่แข่งบุญวาสนาแข่งกันไม่ได้จริงๆนะครับทุกคนสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอันนี้อุ้มอิมก็นะพูดได้เต็มปากเลยว่าหนึ่งเดียวเท่านั้นของดีมีแค่หนึ่งเดียวสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับเนาะส่วนท่านอื่นไม่ใช่ว่าเขาไม่ดีนะครับ ท่านอื่นเขาก็อยู่ในบริบทของเขา แต่อุ๋งอิ๋งเนี่ยถือว่าน้องมาสร้างปรากฏการณ์ให้กับวงการหมอลำนะทุกคน ทุกคนคิดดูสิคนแก่อายุ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ ปีอะนะครับ ถือเสื่อครับทุกคนแล้วเดินเรียงแถวกันมาเพื่อที่จะดูหมอลำอ่ะ มันไม่ได้มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนานมากแล้วนะครับทุกคนนะครับ คือหมอลำในยุคสมัยก่อน หรือว่าในยุคสมัยเนี้ย ถามว่าสมัยก่อนมีไหมแบบนี้มีแต่ยุคสมัยเนี้ยแทบจะไม่มีแล้วนะครับ ที่คนแก่ที่แบบโอ้โหเดินกันแบบเป็นสายครับทุกคนเพื่อที่จะมาดูอุ๋งอิ๋งอ่ะ ไม่มีมานานแล้วนะครับ นอกจากแบบว่าโอ้โหจะมีแต่วัยรุ่นเนาะเข้ามาซื้อเครื่องดื่มแล้วก็เต้นกันครับทุกคน อันนี้คือเป็นปรากฏการณ์จริงๆนะครับ แล้วก็ปรากฏการณ์หนึ่งก็คือศิลปินที่มา check sound แล้วคนดูเยอะขนาดนี้นะครับทุกคน คนแบบโอ้โห เหมือนมานั่งดูหมอลำแล้วอ่ะครับทุกคนซึ่งเป็นแค่การ check sound เท่านั้นนะครับแล้วก็น้องเนี่ยได้รับรางวัลน้ำใจเนี่ยด้านหน้าเวทีตอนที่ check sound เนี่ยโอ้โห นะครับทุกคนนี่แหละถึงบอกว่า อีกกี่ชาติถึงจะมีแบบนี้นะครับทุกคนก็แล้วก็น้องเนี่ย มาสร้างกระจายรายได้ไม่ใช่แค่ยูทูบเบอร์ด้านนอกยูทูบเบอร์ด้านในน้องกระจายรายได้ให้กับนักข่าวทั่วประเทศด้วยนะครับสื่อต่างๆทำข่าวอุ๋งอิ๋งตีข่าวอุ๋งอิ๋งแฟนๆก็ตามไปให้กำลังใจยอดวิวหลักล้านยอดวิวหลักแสนกันทุกคนนะครับ นะ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อเนาะทุกคนคิดเห็นว่ายังไงบ้างคอมเมนต์มาหน่อยนะครับเนาะอันนี้คือ เอฟ ซี พลังเงียบนะครับเป็น เอฟ ซี ต่างแดนนะครับท่องคาถาน้อง แล้วสำเร็จนะครับแล้วก็แล้วก็โอนมาลัยเนี่ยนะครับทุกคนมาให้น้องนะครับ นะ นะครับก็ อ่ะเป็นกำลังใจให้กับอุ๋งอิ๋งนะครับเนาะเขาเรียกเขาบอกว่าอะไรนะ นอนตื่นมาก็ได้เงินหมื่นเงินแสนเลยนะสำหรับเด็กผู้หญิงคนนี้นะครับแล้วก็อย่างอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอฟ ซี เจ็ดประจันบานอันนั้นแหละยกตัวอย่างเลย เอฟ ซี เจ็ดประจันบานก็คือคุณพ่อคุณพ่อคุณพ่อตำรวจเนี่ยที่แบบมาเป็น เอฟ ซี น้องเนี่ยครับทุกคนทุกคนดูสิ คือน้องสร้างความสุขให้กับแฟนๆมากมายขนาดไหนอ่ะทั่วประเทศไทยอ่ะผู้สูงอายุมีความสุขอย่างอุ้มอิ่มข่าวกระแสก็มีแรงบันดาลน้องเป็นแรงบันดาลใจในการทำงานทุกคนมันเป็นปรากฏการณ์จริงๆนะเป็นปรากฏการณ์จริงๆนะครับนะเรารู้สึกได้เลยว่าอุ๋งอิ๋งมีแฟนคลับทั่วประเทศแล้วก็มหาชนจริงๆเพราะน้องมาสร้างความสุขให้กับแฟนคลับนะ ชื่นชมจริงๆแล้วก็ล่าสุดเนี่ยนะครับ อ่านะครับล่าสุดเนี่ยก็คือทางด้าน ไอ เอ็น เอ็น นะครับ จัดอันดับเนาะให้กับอุ๋งอิ๋งเป็นหมอลำอันดับหนึ่งที่แบบมาแรงเกินต้านเนี่ยทุกคนอันนี้ก็คือเพจดังนะอันนี้เป็นเพจดังเลยนะครับที่อ่ามาทำข่าวน้องนะครับทุกคนอืม เป็นเพจดังเลยนะครับที่ได้มาทำข่าวอุ๋งอิ๋ง นะครับ นะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็เร็วๆนี้เนาะ ทางด้าน บอสโจทอนุชเนี่ยน่าจะ confirm แน่นอนแหละครับทุกคนน่าจะ confirm แน่นอนพาอุ๋งอิ๋ง นะครับพาอุ๋งอิ๋งนะครับแล้วก็ พาทางด้าน ทีมงานสาวน้อยเนี่ยนะครับ ไป on tour ฮ่องกงเออกทมเนี่ยเขามานานแล้วนะ <laughs> นะครับ on tour ฮ่องกงแน่นอนครับทุกคนคือดูข่าวไปด้วยตอนนี้นะครับดูข่าวไปด้วยแล้วก็อ่านข่าวไปด้วยนะครับทุกคนเนาะก็เป็นกำลังใจให้กับน้องนะครับนี่แหละคิดดีทำดีสิ่งดีๆก็จะตามมาแล้วอุ๋งอิ๋งคือน้องแบบประพฤติปฏิบัติตัวแล้วก็รู้จักแบ่งปันแล้วก็อีกหนึ่งสิ่งเลยที่เป็นปรากฏการณ์ก็คือ ข่าวอุ๋งอิ๋งเนี่ยทำบุญเนี่ยครับทุกคนคนดูหลักหมื่นหลักแสนนะครับแฟนคลับให้ความสนใจมากๆอืมนะครับแฟนคลับให้ความสนใจมากๆก็นะครับน้องก็ถือว่าปังต่อเนื่องนะครับกับกระแสของน้องเนาะ กระแสของน้องคือแบบนะครับแรงดีไม่มีตกเพราะด้วยการทำบุญด้วยแรงบุญที่น้องทำเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทำบุญกับทางด้าน คนเร่ร่อนคนไม่มีบ้านอะไรแบบนี้อุ๋งอิ๋งทำมาตลอดนี่คือน่าจะเป็นผลบุญจริงๆนะครับทุกคนที่แบบว่าแฟนคลับเนี่ยถึงรักน้องมากมายขนาดนี้ นะครับก็เป็นกำลังใจให้กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับแล้วก็คลิปที่อุ้มอิ่มเนาะได้มีการนำเสนอข่าวไปนางฟ้าบนดินอุ๋งอิ๋งเนี่ยตอนนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่เข้ามาดูกันเยอะแยะมากมายนะครับเนี่ยเห็นไหมครับทำข่าวน้องนำเสนอข่าวน้องในด้านของการทำดีเนี่ยคนก็ให้ความสนใจนะครับสำหรับอุ๋งอิ๋งเนาะหนึ่งเดียวเท่านั้นครับทุกคนนะอีกกี่ร้อยปีจะมีแบบอุ๋งอิ๋งนะครับ นะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับกดไลค์กดแชร์ให้อุ้มอิ่มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยฝากทุกคนดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยนะครับรักทุกคนครับ